สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้มาวัดภูหลวงเนาะค่ะเนาะ
ขลำยังจะได้
มาฮอดวัดแล้วได้
ซื้อสารน้ำบักกว่านี้ ซื้อสารน้ำบักคุยบักลิ้น
เอาทุเรียนมาค่ะแบ่งกันสองวัดเนาะค่ะเนาะ
แกงบ่แกงเสื้อมือ
หรือ
มีทุเรียนแล้วก็มี
ปลายขากันแล้ว
มันแก่ชั่วป่าแล้วคืนนี้ได้
ปลาแห้งค่ะ
มันไม่อยากมาผีโด
ปลาแห้งแล้วก็หน่อไม้ต้มแล้วก็แจ่วบองค่ะได้เอามาวัดมานี่นะ
แก่ชั่วป่าคืนนี่นะ มีได้แก่คือไม่ได้หนุ่มได้ใน
เทือกคือเดียวกับรถอันนั้นว่าในเพิ่งกระเด็นลงมา
ก็มาถวายผ้า
ทางของเราเจ้ากระเด็นลงเชียงว่าเดียวนะ
ไตรให้แม่ ละลิศลานะคะ
หรือว่า เทือกคือเดียวกับรถอันเขามาส่งของให้สามวัน
คุณแม่ ละลิศลาเนาะค่ะเนาะมาจากบมน้อยเด้อค่ะเด้อ
เรากระเด็น
มันเรื่องของผู้ตามันหวังไม่ได้
ค่ะกลับขอบพระคุณนะคะ ค่อยเมื่อกี้เนี่ยก็เกือบโดนกับแม่นาดีจนห้องโอกหนึ่ง
บังก็ต้องเฮาต้องเบิ่ง
นี่ จ้ะ
เป็นผ้าไตรของแม่ละลิศลานะคะ
จะเป็นเรื่องที่ได้ถือแล้วใคร
ละลิศลานามสกุล
บัดเสื้อเราเบา
เบาอยู่คอยก็เบา
ไปบ่ได้จะเอา
หาคอยพัด มด500 400 500ทั้งเขา
อยู่ประเทศญี่ปุ่น
มัน
เฮามาแต่งผ้าขาวกันก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้อยู่วัดภูหลวงนะคะ
อันนี้มันบ่มีของอบตที่มานั่นน่ะ
อ๋อขนมใส่ไส้ยาย
เลี้ยงว่า
เดี๋ยวแกหน่อย
มีคนละอัน อย่าโซเดี๋ยวพอแต่ก็เว้า
ก็ด้วยนี่นะพอการ
อย่าบอกค่อยเอาไว้ละ
เว้าเขาเว้าย่างดูอะไรนี่มันมีอะไรนี่แบบบ้าบ้า จักเว้าคุยดี
ของเขาไม่ทีเขามาทูอาชัยบน
อ่ะตัวนี้อ่ะตั้งฮะโอ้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 คัดเด้
ของงบอบตอันเทศบาลมันยังบ่ทันมา
ยังละมาอยู่มาหายังมีมานะ
ยังบ่ทันมาแต่ปีเด้อเขาก็ยัง ก็ยังบ่ทันออก
ยายเอามีดมาลูดโหนทำไมคะเราเนี่ย ล้างอย่าง
เอฟอยู่ดิ
เราก็ถามได้สิบหวานก็เรา
ไปเยี่ยมมาแต่สาวคุณนะ
เออมาก็เราก็มาแกงปลาแล้วก็ต้มปลาหมึก
จะเห็นคนอยู่สิเลย
แต่ไม่เห็นเขา
มีขนาดไม่ตี
ผู้เบิ้งทั้งผู้เบิ้งทั้งผู้
ตรงนี้ไม่ได้
หามึงนุค่อยปาดดูสิเลยนะมันนั้นไม่เห็นหรอก
ไปฟาดเอาถุงเฟิร์นนี่
ผู้ทั้งนอกผู้ใหญ่ เบิ้งเนี่ยพอกวาดที่ดินแล้วบ่ นี่ เอาไว้อันนั้นละ
เฮ้ยสูบยานี่ตาลำให้ I love you ค่ะ I love you
ถ้าล้างคือซื้อจ้ะ
เธอเลยบะ
หรือว่าอย่างนี้ล้าง
ไม่ล้างป้าถูกก็ไม่
ป้าจะโหแล้วยังไปล้าง
คืออากาศละมั่งมา
โอ้เดี๋ยวจะไปล้างเลยยาปา
เปิ้นวางนี่นะ
เออ
แล้วน้าลากะละมั่งมาชื่อล้าง
เขาเป็นเรือหลายเนาะ
อนามัยใหญ่
กาคำยังเราเอาไปดามหรือกะ
เพนเหลือเดี๋ยวนี้เขาค่อยนะกว่า
กาเขาแม่น่ะดีเขาบ่ค้ำเอา
เออค่อยมาเหลือหันเขาก็ได้อีค่อยเว้า แม่เขาไม่ได้เขาเลยเจ้าโถนบ่เฮ้ยซะยาเช็ดซะ เขาจะได้กล้าข้าวเจ้าวันพันผู้ผ่านไหม
เขาเจ้างานด้วยนี่
งานก็ยังของค่อยก็เสื้องานอะไรได้ใหญ่เลย เออเขาอยากเสื้อโดแล้ว
งาน เจ้างาน
ถ้าเม็ดมันงามแท้ใด
พร้อมโคโค่นี่ละ
เออ
ข้าวไม่ดีคือ
แต่ย่านาหนอเขาก็สูบน้ำเสื้อ
นาทีแล้ววันนี้ผลมาแล้ว
คนละตกมันนี่บอกเลยโอ้
เขาว่าคนละมากนะร้อยร้อยอันเผลอ20%
20%
สกลนครนครพนมมุกดาหาร
ที่คุณก็จะ
ใหญ่
เวลาที่น้ำคือเขา
ไม่ได้สูบแล้วโอ๊ย
20%
มาเนี่ยพูดได้ มันหน้าโพดน่ะที่เด่นเนี่ยซึ่งน่ะมันตักมันแห้งแล้ว
เออถึงนะเนาะ
ดอกมันอ้างดอกมันคอยที่มันก็ได้อยู่เนาะ
เอามันให้กล่อง มันอยู่นั่นแหละมันไม่ เลาะไปเลาะมันน้ำไหลเลาะ
คอยว่าเขาจะได้จากไหหนึ่งนี่นะได้เท่าไหร่ก็เอา
เยอะก็ไม่ได้กินแต่น้ำไม้นี่
เขาก็
อดเอา
กินยาล่ะ
อย่ารู้ฮาลาก็เราเนี้มันเป็นนักรู้คนน่ะ
นักว่ายากเหลือ
เนี่ยมันอยู่น้ำมันได้
ดองมันนุ่มตามะลินะ
คือผือ
คือเหล้านะ
เว้ย
เจ้ากินนะค่อยเฮิร์ตเป็นเหลือ
คือเราก็มันไม่ได้
เฮ้ย
กินก็
เขาก็ได้ขายเหล้าให้แม่แล้วมันก็ลุกเทคือขายเหล้า คิดเหล้าแล้ว
ไม่ติดละกินยา
เขาจะพูดไม่กินมา
ว่าที่เจ้าของกินก็คือเป็นดี
อะไรเนี่ย
ผสมแล้วมันก็ไม่แม่นว่า ผสมมันอื่นแล้ว
ป้าได้กินมา
แก่รู้กินของเจ้านะป้าดู
พอเดี๋ยว เดี๋ยวนี้50 บาท
มันมีไข้บอกกินเป็นเรื่อง
ร้อยนี่เราไปหาหมอใช้ที่ได้เส้นกระโทษสุดท้ายว่าเอง
ตาลิก็ดี
มันถือกับคอย
แสดงว่ามันไม่ถือ
คนละลูกกับโลก
มันแล้วแต่ถาดเฮา
กระเพาะก็กระเพาะก็ตั้งกระเพาะได้
อิตาลีก็เป็นจนว่าเราไม่ดี
เป็นบางคน
มาหลงลุงนี้แต่
กินนี้ดีเลย
กินแล้วลุงปานเกาะเอามา
พอแต่ไปแล้วนะแก่
เฮ้ยลูกปาน
ลงไปเผา
เลยก็เลยก็
นมตามลิคน นมคนกับ นมคนป่องหนึ่ง
อืม
เราคนละคนหนึ่ง
จ้ะ
มาเที่ยวชื่อเดี๋ยวเราเขาเดี๋ยวเขาแล้วก็กิน เมื่อเช้ามื้อแรงมื้อเช้ามื้อแรง ดีปันพิธี
แม่นว่าจะอ้วน
โรคมันกระเพาะ
แม่นอ
มันลูกกระเพาะตั้ง
เอานมมือสั่งวะ
นมข้นนมตามะลินมก็ได้เป็นนมข้น
ลูกกามาปาลีกระป๋องนะบ่
เออ
บ่ได้จ้า
เอาซื้อมาใช้ลองรู้ซะอันเจ้าเอาเฮ็ดอันนั้นเอามาใช้
เออค่อยนั่นแล้วเขาก็สร้างหลีโบค่อยเด้อ
ข้าวก่อนข้าวตาม
เอาสร้างหลีสร้างว่าเด้อสร้างหลีนะอ่ำเด้อ
ไป ข้าวตาม
สร้างหลีนะงามอ่ำเด้อมีโบเด้อ เออยาเนี่ย
คือกระทืบมันเป็นคนก็กินกระทืบ
แล้วคือเฮาไปฉีดยานะก็คือ
เออผม ซื้อ ผมเดี๋ยวแล้วมัน
ธรรมดา
ลูกไผ่ลูกมัน
คอยจะบ่าวลูกคำลาสิเท่าไหร่ ฉีดมันเป็นมันอีก
แล้วก็กินตัวนี้ไม่ดีก็กินตัวนั้นเด้อ
กินหยัง
กินตัวนี้ไม่ดีเนี่ยตัวน้อยไม่ดีนะ กินมีนกับน้ำผึ้ง
โอ้ ไม่หา
ที่มินบ่บัดนี้
เออ
เอาแคปซูลก็ได้
แคปซูลเราก็จะแพ้นะ
ผู้บางคนก็กินดีผู้บางคนก็แพ้
ค่อยแพ้แคปซูลเลยกินมีน
แม่นบางคน
มีแพ้
เจ้าพระคุณเนี่ยมาถึงใครจะไปหาไอ้พวกหมูนะคะ
หมอเบอร์ ท้องค่อย
ว่าอยู่ละ
เอาเข้าไปหาคัดคุณเนาะ
คัดผู้รู้
เนี่ยอยากให้กระเพาะได้อยู่บ่
กระเพาะก็มันไม่ดีคาดก็นอกกระเพาะมีได้
บ่ตุเหล้า
ก็ซื้อเหล้า มันไม่กินประจำก็มีก็ กินมันหมดแหละ
เนี่ยนะได้เห็นว่าข้าวเรามีกิน
หมอกับหมอค้านพร้อมเนาะ
หมอค้านพร้อมนะมัน กินจีแค่ประจา
น่ากินน่ากินเลย พอแล้วกิน
เขาหูเจ้าไม่ได้ยา
เออพอเห็นมีเอาจากพ่อชอบ ยามันมาครับแล้วกัดใจค่อยนะ
มากินข้าวแล้วกิน
รู้จักอยู่ มีกินไม่ได้แล้วพอลำไส้ค่อยบางแล้วก็พอ กัดละ
อีปามนึกอีปลายเยียบหลัง มันตีนผลิตหลัง
เอาอันนี้ออกมากัด
ตึ๊บนี่คือตูด
ดูชิเลยก็พวกมัน
เรียกมาเนี่ยนะล้มมือ
มีเลยก็มีหลัก ในหิน
มันไม่ได้รับขีดเสื้อหิน
เอาไว้นี่ละ
ก้อยไซส์นะก้อยนะเอาออกไปแล้วก็ขีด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 เสื้อหินนะคะ
เมื่อเช้านี่เขาปาตกตาราง เอ็นเรือก็ยังมีโคมอยู่หัว
แม่ยังไม่ล้างตู้ที่ถึงค่ะ
เอามาช่วงหลัง อันเนี้ยตอนแดงๆนะ
เยอะมา
มันน้อยเมื่อได้แบบ เล็กสีดำนะ นั่นน่ะ
พอมันไม่หายขาดพอมันไม่ขาด
นังวาเดียว
พอเหล่า
ก็จะว่าไปได้
มา
เออ
ดิ้งไป
แล้วก็
ดิ้งมาเนาะ
พอมีไปหาหมอแล้ว
น้อยไม่เห็น มา
เออคือในนี่
โอ้ยเกือบเนาะ
อันนี้ว่าคอยมีสลัมผสม
มาไว้โพดมาจะถูกจะถูก
เปิดแล้วเนาะ
คิดว่า
แอบอยู่
ไม่ ว่า เฮ้ยตกใจเขาน้อยตกใจปั๊บ อะไรจะเจอเดี๋ยวกับรถไถเนาะ โอ้ยตัวไวโพด
พวกนี้อะไรอย่าง
เอามาเชิญไหม จานแบ่งสองจานครับ สามจานอยู่นี่ จำกินค่อยจะกินได้ งงนะ เดี๋ยว
มาเลยค่ะ คลิปนี้ก็เตรียมกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้ว นี่ลุงปานปาดบักม่วงอยู่นะคะ อันนี้มาดูโต๊ะกับข้าว ตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮาก็ลั่นระฆังนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาวัดภูหลวงเนาะค่ะ มาถวายผ้าไตรให้แม่
ค่อยจะใช้ ค่อยเอาอยู่เมื่อวานมา
แม่
กินข้าว กินข้าวแล้วก็
ลลิสลาที่อยู่ญี่ปุ่นเด้อค่ะเด้อ เพิ่นฝากมากับบุญน้อย หนูก็ได้มาเอาทำบุญ ณ วัดภูหลวงให้กับพระอาจารย์สมบัตินำมณีเด้อค่ะเด้อ ขอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมปรารถนานะคะ เดี๋ยวมารับพรนำกันเด้อค่ะเด้อ แม่ลลิสลาอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
คือพ่อเพิ่นจะมาจ่ายที่
เรามาอยู่พี้ละ เราไม่อยู่แล้ว เรามาอยู่พี้ละ
อยู่พี้บ่
เออ มองไปเลย มองไปเลย ต่ำเลย
คนบางคนไม่หาย
มาจากญี่ปุ่นจ้ะ
เรามาอยู่ที่ประตู
แม่ แม่
เราเป็นยังไงก็เราอะ เราเอ๊ะ เราเอ๊ะ เราต้องดูเอ๊ะ วัดยาวันนี้ป้าเราไปซื้อเอา ครับ เรามันวัดที่สวัสดิ์มงคล เราจับเราโอเค เราจับเราโอเค ว่า
อันใช้น้ำมันหรือใช้
ใส่น้ำมัน
เออมันก็ค่ายอยู่เนาะ มันก็ใช้ไฟฟ้าที่อยู่เนี่ยไปอีกได้มันชื่อ
เอาเจ้าลงไปก็เจ้ายูเจ้า
ใช้เผา ใช้เผา
ขับไปแล้วบ่เมื่อเช้านี่
ไม่ได้ใช้โซ่
หวาน
คำหวาน
ผู้ชายเนี่ยไปอยู่กับผู้ชาย
ครับ
มันก็เอาไปคู่มือแล้วเนาะคนนั้นเราใส่ไปได้ มาทอทางมันเนี่ย
ทางเนี่ย